โอเคครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ในคลิปนี้เราก็อยู่กันในเกม Roblox Map Blox Fruits นะครับผมซึ่งในคลิปนี้ผมก็จะพาท่านผู้ชมไปสำรวจจุดเก็บเลเวลจุดใหม่นะครับผมนั่นก็คือเรือผีสิงนั่นเองนะครับก็เพิ่งอัปเดตเข้ามานะก็เป็นสถานที่ฟาร์มเลเวลนะครับผมจุดใหม่เนะก็สามารถฟาร์มได้ตั้งแต่เท่าไหร่เดี๋ยวเราไปดูกันข้างในนะครับผมโอเคก็เดี๋ยวเราไปสำรวจเรือเสร็จนะครับเดี๋ยวเราก็จะมาแจกโค้ดใหม่ล่าสุดกันนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามันจะมีโค้ดอะไรบ้างนะครับโอเคครับผมก็ก่อนไปรับชมคลิปเราก็ไปขอบคุณผู้สนับสนุนกันก่อนนะครับขอขอบคุณร้าน DNA Shop ร้านรับฟาร์มเกม Roblox เปิดให้บริการฟาร์ม map Shinobi Life ทู Blox Fruits RO GHOUL BOKU NO Roblox และ MAD City เปิดให้บริการผ่านแฟนเพจ Facebook ท่านใดสนใจใช้บริการลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปนะครับ ลาวาบักร้านเติม Robux ระบบ ไอ ดี Pass เปิดให้บริการแล้วผ่านแฟนเพจ Facebook ท่านใดสนใจใช้บริการลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปเลยนะครับ Edit My Shop ร้านรับฟาร์มสุดคูลมีบริการรับฟาร์มหลาย map ไม่ว่าจะเป็น map Blox Fruits Jailbreak MAD City Dungeon Quake BOKU NO RO GHOUL และอื่นๆอีกมากมาย งานดีงานไวไว้ใจ Edit My Shop สนใจใช้บริการลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปนะครับ เอฟ ดี แซด Shop ร้านเติม Robux rate หก ระบบ ไอ ดี Pass เปิดให้บริการผ่านแฟนเพจ Facebook และยังมีบริการเติม อาร์ โอ วี และ Free Fire ด้วยนะครับ ท่านใดสนใจใช้บริการลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปเลยนะครับ ร้าน Crystal Shop ร้านเติม Robux rate หก และร้านรับฟาร์ม เปิดให้บริการผ่านแฟนเพจ Facebook และยังมีบริการรับกด game pass และผลปีศาจในแบบ Blox Fruits ด้วย ท่านใดสนใจใช้บริการกับทางร้าน Crystal Shop สามารถติดต่อได้ที่ลิงก์แฟนเพจใต้คลิปเลยนะครับ ร้านมารุช็อป ร้านเติม Robux rate เจ็ดถึงเก้า เปิดให้บริการแล้วผ่านเว็บไซต์ มีทั้งระบบจอยกลุ่มและระบบ ไอ ดี Pass เติมง่ายรวดเร็วทันใจต้องมารุช็อป ท่านใดสนใจใช้บริการลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปนะครับ โอเคครับผมก็ขอบคุณผู้สนับสนุนด้วยนะครับ มาเดี๋ยวเราไปสำรวจเรือก่อนดีกว่านะ ก็หลายๆคนอาจสงสัยนะครับผมทำไมผมถึงแต่งตัวเป็นโครงกระดูกมานะฮะ ก็เพื่อแบบมันจะได้เข้ากับสถานที่นะครับ มันจะได้แบบหลอนๆหน่อยนะ โอเคป่ะเดี๋ยวเราไปสำรวจเรือกันดีกว่านะครับ นี่นะครับถึงเรือแล้วนะครับ ข้างบนนี้ไม่มีอะไรนะครับ เราต้องเข้าไปที่ประตูตรงนี้นะครับ ชวบ เมื่อเราเข้ามาแล้วนะครับผมมันก็จะมี เอ็น พี ซี สองตัวนะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว save จุดเกิดนะครับผม แล้วก็ตรงนู้นจะเป็นตัวรับ quest นะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราสามารถรับ quest ได้ตั้งแต่เลเวลเท่าไหร่นะครับ ก็เราสามารถมารับ quest ได้ตั้งแต่เลเวล หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ นะครับผม แล้วก็ quest แรกนะครับ อันนี้เมื่อกี้นะ แล้วก็ quest ที่สองนะครับผม หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับผม ก็อัปเดตนี้นะครับผมสามารถฟาร์มได้ถึงเลเวล หนึ่งพั สามร้อยห้าสิบ นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาสำรวจเรือนก่อนดีกว่านะครับผม ก็เราจะเริ่มจากที่ฝั่งซ้ายก่อนแล้วกันเนอะ ฝั่งซ้ายด้านบนนะครับผม เดี๋ยวก่อนที่เราจะลงไปข้างล่างเราไปข้างบนก่อน ฝั่งซ้ายด้านบนนะครับผม ก็เดินเข้ามานะ มันจะมีกล่องสมบัตินะครับ <laughs> เกี่ยวไม่รู้ เก็บก่อนนะครับผม แล้วก็จะมีพวกห้องพวกนี้นะครับ พวกห้องพวกนี้นะ มันจะมีกล่องสมบัตินะครับผม กล่องทองนะครับ เต็มไปหมดเลยนะ ทุกห้องเลยนะครับ ห้องนี้ก็น่าจะมีนะครับ นี่นะครับ ห้องนี้ก็น่าจะมีเนอะ อ่ะ มีทุกห้องเลยนะครับ มีทุกห้องเลยนะครับ ห้องนี้อ่ะ ห้องนี้ก็มีนะครับ โห กล่องละ สองพัน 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 นะครับ เก็บ เก็บ เก็บให้หมดนะครับ เก็บให้หมดนะครับ อืม สองพันสาม นะครับ โอ้ หกห้องนะครับ ก็หกกล่องนะครับ โอ้ เป็นหมื่นเนี่ย แป๊บเดียวเป็นหมื่นแล้วนะครับ ว้าว ก็เมื่อกี้เราเห็น เอ็น พี ซี ในห้องนี้ใช่ไหม นี่นะครับผม ก็เรามาดูกันว่า เอ็น พี ซี ตัวนี้นะครับ ขายอะไรเนาะ ก็ เอ็น พี ซี ตัวนี้นะครับผม ขายดาบนะครับผม Midnight Blade นะครับผม ราคา หนึ่งร้อย Ectoplasm <laughs> ใช่หรือเปล่านะครับ Ectoplasm Ectoplasm น่าจะใช่ละมั้ง เออ ก็คือ หนึ่งร้อย เงินส้มนะครับผม เราสามารถมาซื้อดาบได้ที่ตรงนี้นะครับ ก็ชึบชึบชึบ เงินส้มหาจากไหน เออ เงินส้มก็หาได้จาก เอ็น พี ซี แถวนี้นะครับ ไอ้พวกนี้นะครับ เดี๋ยวลองดูนะ เราลองหาเงินส้มดูสักบาทสองบาทนะครับ ชึบชึบชึบ นี่เนี่ย ชึบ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  อ้าว ไม่ drop ชึบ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  ไม่ drop drop ยากจังไหม โอ้ย โอ้ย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  นี่ไง ไม่ drop เฮ้ย โอ้โห มันหายากเหมือนกันนะท่านผู้ชม นี่ไง โอ้ยเฮ้ยเฮ้ย จะตาย จะตาย นี่แน่ ไม่ drop เฮ้ย โอ้โห drop ยากเหมือนกันนะท่านผู้ชม โอ้โห แล้วกว่าจะได้ร้อยหนึ่งนี่มันคงนานมากๆเลยนะครับ ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้ว ว่าจะไม่โกงแล้วนะ เฮ้ย เราตีไปกี่ตัวแล้วท่านผู้ชม โอ้ เราตีไปหลายตัวมากๆ ยังไม่ drop สักบาทหนึ่งครับ เฮ้ย จริงดิ โอ้ ต้องให้เราตีกี่ตัวเนี่ย เฮ้ย drop สักตัว drop สักตัว อ่ะ drop แล้วนะครับ นี่นะครับ โอ้โห กว่าจะ drop นะครับผม โอ้ตีหลายตัวอยู่เหมือนกันนะ ก็สำหรับใครนะครับที่ดวงดีๆก็อาจจะ drop ง่ายๆนะครับผม ก็ถ้าเรามีเงินหนึ่งร้อยถ้าเราอยากได้ดาบใหม่นะครับ ก็ให้เรามาที่ตัวนี้นะครับผม เสียตังค์หนึ่งร้อยนะครับ เพื่อเป็นการซื้อนะครับผม โอเค ก็เมื่อกี้ผมมีตังค์อยู่ประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบสองบาทเงินม่วง เอ้ยเงินส้มนะครับ โอเค ก็อันนี้จะเป็นฝั่งซ้ายนะครับผม มาปุ๊บแล้วลงฝั่งซ้ายมาก็จะเป็นห้องซื้อดาบนะครับผม มาเดี๋ยวเราไปลงสำรวจข้างล่างกันดูดีกว่านะครับ ก็ด้านล่างก็คือห้องเครื่องเรือนะครับ ก็จะมี เอ็น พี ซี อยู่ตัวหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า เอ็น พี ซี ตัวนี้ทำอะไรนะครับ ชวบ ก็ เอ็น พี ซี ตัวนี้นะครับผม ขาย Blitzer Blitzer Rifle นะครับ ก็น่าจะเป็นปืนนะครับ เป็นปืน ขายอยู่ ยี่สิบห้า Ectoplast <laughs> เงินส้มแล้วกันนะ ยี่สิบห้า เงินส้มนะครับผม แล้วก็จะมีพวก พวกบอทนะครับผม บอท quest นะครับผม น่าจะหมดแล้วมั้ง โอเค เดี๋ยวเราไปดูฝั่งซ้ายกันดีกว่านะครับ โอ้เริ่มมืดแล้วนะครับ เริ่มมืดแล้ว เอ้ย อันนี้ฝั่งซ้ายดิ เดี๋ยวเราไปดูฝั่งขวากันดีกว่านะครับ ก็อันนี้คือประตูที่เราเข้ามาใช่ไหมเมื่อกี้เราไปสำรวจฝั่งซ้ายแล้วนะ เรามาสำรวจฝั่งขวานะครับ อ่า ฝั่งขวาอันนี้ทางลงนะครับผม ทางลงก็จะเป็นห้องใต้ดินเหมือนเดิมนะครับ ก็คือห้องเครื่องนั่นเองนะครับ ชึบ ตรงนี้ก็จะเป็นพวกบอทนะครับ อ่ะ เราเข้ามาในห้องนี้นะครับ มันก็จะมี เอ็น พี ซี อีกหนึ่งตัวนะครับผม อันนี้คือฝั่งขวานะ เอ็น พี ซี อีกหนึ่งตัวซ่อนกล่องทองไว้ตรงนี้นะครับผม แล้วก็เราไปคุยว่าตัวนี้ทำอะไรนะครับ อ่ะ ห้าสิบนะครับผม ห้าสิบเงินส้มนะครับผม กูลแมส หน้ากากกูลนะครับผม อันนี้ขายหน้ากากกูลเนอะ ฝั่งซ้ายฝั่งนู้นนะครับผม ขายดาบ ข้างล่างขายปืน แล้วตรงนี้ขายหน้ากากกูลเนอะ อ่ะ ก็เดี๋ยวเราไปสำรวจตรงกลางกันนะครับผม อ่ะ ก็อันนี้คือประตูนะ แล้วเราวิ่งตรงมานะครับผม ก็จะมี เอ็น พี ซี Quest อีกหนึ่งตัวนะครับ ตรงนี้คือ เอ็น พี ซี Quest เนอะ อ่า ก็เดี๋ยวเรามาดูกัน เอ็น พี ซี Quest ตัวนี้นะครับ สามารถมารับได้ตอนเลเวลอะไร อ๋อ สามารถมารับได้ตอนเลเวล หนึ่งพันสามร้อย นะครับผม โอ้โห ให้ อี เอ็กซ์ พี เยอะมากนะครับ ยี่สิบหก ล้านนะครับ ยี่สิบหก ล้านกับอีก ห้าแสน ถ้ามีคูณสองก็ โอ้โห ก็ ห้าสิบ ล้านนะครับผม ห้าสิบ ล้าน ห้าสิบสอง ล้านนะครับผม ถ้ามี อี เอ็กซ์ พี คูณสองนะสำหรับ quest นี้เนอะ ก็เดี๋ยวเราไปสำรวจข้างในกันดีกว่านะครับ อ่า ด้านในก็น่าจะเป็น quest ตัวเลเวล หนึ่งพันสามร้อย นะครับ อ่า เอ็น พี ซี ตัวนี้นะครับ เป็น เอ็น พี ซี ไว้เปลี่ยนเผ่านะครับ เผ่าใหม่นะ เราต้องมีเงิน หนึ่งร้อย บาทนะครับ หนึ่งร้อย เงินส้มนะครับ แล้วก็ไอโคมไฟนะครับที่ drop มาจากบอสนะครับ อ่า แล้วก็มาแลกเผ่าได้ที่ตรงนี้นะครับ โอเค ก็เดี๋ยวเราไปขึ้นไปดูข้างบนกันดีกว่า มันจะมีบันไดขึ้นมาข้างบนใช่ไหมเราเดินเข้ามาตรงกลางใช่ไหมครับเมื่อกี้เราไปเช็คไอตัว quest มาแล้วนะครับแล้วก็เข้าไปดู quest ข้างในเนาะ แล้วก็ เดินขึ้นข้างบนนะครับ อ่าเมื่อเราเดินขึ้นมาข้างบนนะครับผมมันจะมี เอ็น พี ซี อีกหนึ่งตัวนะครับมันจะเป็น เอ็น พี ซี จิ้งจอกเก้าหางนะครับไม่ใช่แบบหมาจิ้งจอกนะเป็นหมาชิบะนะครับ <laughs> หมาชิบะนะครับผมมันแอบมองเราอยู่ใต้ทรงผมอันแบบนี้เห็นไหมตาตาแป๋วเลยนะครับผม อ่ะก็ เอ็น พี ซี ตัวนี้นะครับเป็นตัวเช็คเงินส้มของเรานะว่าเรามีเงินส้มเท่าไหร่นะครับก็เรามีเงินส้มอยู่หนึ่งร้อยแปดสิบสองนะครับผม Exoplat อ่าแล้วก็ในนี้นะครับมันก็จะมี เอ็น พี ซี Quest เหมือนกันนะครับผมตรงนี้แล้วก็ฝั่งนู้นนะครับ อันนี้จะเป็นเลเวล หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบห้า นะครับผมถึงจะรับ quest มาตีตัวตรงนี้ได้นะครับ โอเคแล้วก็สำหรับห้องข้างในนี้นะครับผมก็เป็นห้องบอสนะครับเป็นห้องบอส อ่าได้ข่าวว่ามันจะเกิดทุกแบบ คืนที่สองอ่ะคืนที่สองนะครับมืดแล้วเนี่ยนี่สมมุติว่ามืดแล้วนี่คือคืนแรกใช่ไหม คืนที่สองบอสก็จะเกิดนะคิดว่าอย่างนั้นนะครับ อืมแล้วก็บอสมันก็จะมี item drop สามชิ้นนะก็จะมีอ่า item quest เปลี่ยนเผ่านะครับผมแล้วก็ผ้าคลุมสองอันเนาะ อืมผ้าคลุมแดงแล้วก็ ผ้าคลุมน้ำเงินหรอมั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับโอเคก็เดี๋ยวเราไปซื้อไปซื้อ item กันดีกว่านะครับไปซื้อเทมไปซื้อดาบนะครับผมก็เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่า เราจะหมดตังค์หรือเปล่าหรือว่าจะพอดีนะครับ อืมตัวแรกซื้อฝั่งนี้นะครับ ชึบชึบ อ่าหน้ากากกูลนะครับหน้ากากกูล เราจะมาซื้อ item หน้ากากกูลกันก่อนนะครับห้าสิบบาทห้าสิบเงินส้มนะครับ ชวบเรียบร้อยเนี่ยครับผมจัดไปเราได้หน้ากากมาแล้วนะครับกูลแมส <laughs> แห่มีเขี้ยวด้วยนะครับผมวันนี้หน้ากากกูลนะครับเดี๋ยวเราเอาไปเช็คเช็คคุณภาพกันในนี่ดีกว่านะครับ เอาไปเช็คคุณภาพกันในไอ้ร้านคาเฟ่นะครับว่ามันเพิ่มอะไรนะครับ ชุบชุบ แล้วก็ไปซื้อดาบไปซื้อดาบนะครับดาบอยู่ฝั่งนู้น ชุบ ดาบอันนี้แพงหน่อยนะราคาหนึ่งร้อยนี่ครับ หนึ่งร้อยนะครับหนึ่งร้อยเงินส้มนะครับ ชวบ งอ เท่ไหมท่านผู้ชม เท่ไหม นี่นะครับผมโอ้มันมืดมากเลยอะข้างในมันมืดมากเลยอ้าวกล่องทองเกิดอีกแล้วเหรอ โอ้เกิดไวมากเก็บก่อนเก็บก่อน โอ้โห โครงกระดูกสายงกนะครับโครงกระดูกสายงก โอ้อยู่ไหนอยู่ไหน อือหือ กล่องเกิดไวนะครับ <laughs> ทำคลิปยังไม่แบบโอ้ยโอ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นอือหือ มันคงบอกเย็นได้ยังไงมาขโมยสมบัติเราเนอะก็เราได้ดาบมาแล้วนะครับแล้วเราก็ได้กูลกูลแมสมาแล้วนะครับก็เหลือปืนนะครับปืนลงไปซื้อข้างล่างนี้นะครับ ชึบมืดมากๆเลยท่านผู้ชมมืดมากๆเลยนะครับ อ่ะเหลืออีกชิ้นหนึ่งนะครับผม ซื้อปืน ยี่สิบห้าเงินส้ม งอเรียบร้อย ชุบ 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 โอเค เราขึ้นไปข้างบนกันดีกว่านะครับ เออ เราออกดันไปดูของกันดีกว่า ข้างในนี้มันมืดมากเลยนะครับ อ่ะ ข้างนอกก็ไม่ค่อยมืดเท่าไหร่เนอะ อ่ะ โห ในเรือมืดเกินนะ เดี๋ยวเราไปดูของที่เกาะซอมบี้กันดีกว่านะครับ ชึบ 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 โอ้โห เกาะนู้นมืดเกินนะท่านผู้ชม ก็เดี๋ยวเรามาดูดาบกันนะครับผม นี่นะครับ โอ้โห ถ้าใส่ฮาคิมันจะมีแสงสีน้ำเงินออกมาข้างนอกนะครับ แล้วถ้าไม่เปิดล่ะ อ๋อ ถ้าไม่เปิดมันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ โอ้ สวยจังเลย โอ้ สวยนะครับ สวยนะครับ ว้าว อันนี้คือดาบนะครับ ราคาหนึ่งร้อยเงินส้มนะครับผม ก็ skill ยังไม่ได้ปลดล็อกนะ เพราะว่ายังไม่ได้เอาไปฟาร์มนะ แล้วก็ ปืน ปืน มันเหมือนปืนของไอ้นั่นเลยอะท่านผู้ชม เหมือนปืนในที่ drop จากไอ้บอส ไอ้บอส ไอ้บอสเกาะโลกเก่าอะคล้ายปะ ไอ้บอสอาคาอินุอะครับ เหมือนปะท่านผู้ชมว่าเหมือนปะ ลองยิงดูดิ headshot อุ้ย โอ้ reload นาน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 อยู่นะ มา ดาบมา ชวบ ชวบ โอ้ ดาบฟันมีออร่าเป็นสีดำนะท่านผู้ชม ชุบชุบอ่ะดูท่าฟัน ดูท่าฟัน ดูท่าฟัน ชุบ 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 เดี๋ยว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 ยืนนิ่งๆหน่อย อ่า นี่คือท่าฟัน ฟันปุ๊บ แล้วก็หมุนตัวฟันนะครับ ออร่าดาบจะเป็นสีดำ อืม ก็เท่นะครับ เท่นะครับ โอเค ก็เดี๋ยวเราไปเช็คคุณสมบัติของแมสกันดีกว่านะครับ มันเพิ่มอะไรเนาะ ชุบ โอเค ก็ตอนนี้นะครับ เราอยู่ที่คาเฟ่แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราใส่กูลแมสนะครับ แล้วเราก็มาดูคุณสมบัติกันดีกว่านะครับ ชุบ นี่นะครับผม เอ่อ เพิ่มความเร็วนะครับผม Faster Run Speed นะครับผม สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ บวก ห้าร้อย Energy นะครับ ก็คือ อ่า ไอหลอดฟ้านี้นะครับ แล้วก็ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม วงเล็บ สองเปอร์เซ็นต์ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ on พี ซี อ๋อ จะเป็นดูดพลังชีวิตนะครับ ประมาณ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเราทำการโจมตีด้วย melee นะครับผม Attack Melee Attack ก็คือถ้าต่อยอย่างเงี้ยเหรอ นี่นะครับ โอ้ มันจะเพิ่ม มันจะเพิ่มเลือดให้เรานะครับ เมื่อเราเลือดลด ถ้าเราทำ damage ได้จากการต่อยอย่างเงี้ย มันก็จะเพิ่มเลือดให้เรานะครับผม ว้าว เหมือนหน้ากากแวมไพร์อะไรเงี้ย ดูดเลือดอะไรอย่างงี้หรือเปล่านะครับท่านผู้ชม โอเค ก็จบแล้วนะครับสำหรับการสำรวจเกาะใหม่เนอะ เอ้ย ก็จบแล้วนะครับสำหรับการสำรวจนะครับผม เรือผีสิงนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาแจกโค้ดกันนะครับผม ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีโค้ดอะไรมาใหม่บ้างเนี่ยครับ ก็โค้ดแรกก็เป็นโค้ดนี้นะครับผม คือโค้ด restart นะครับผม เดี๋ยวผมจะขึ้นตรงนี้ให้เนอะ แล้วก็โค้ดที่สองนะครับ เป็นโค้ดใหม่ล่าสุดนะครับ ก็คือ โค้ดนี้นะครับผม Big New นะครับ Big New ก็เดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ตรงนี้เหมือนกันนะครับ ก็เป็นโค้ด อี เอ็กซ์ พี คูณสองนะครับ ก็โค้ดแรกคือโค้ด Restart นะครับผม แล้วก็โค้ดที่สองคือโค้ด อี เอ็กซ์ พี คูณสองนะ ก็เดี๋ยวผมจะแปะโค้ดเก่าๆนะครับผมเอาไว้ที่ใต้คลิปให้นะครับผม ก็เอาไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม โอเค บ๊ายบายนะครับผมท่านผู้ชม บ๊ายบาย
Of things we know.